<laughs> ยิ้มอะไร คือเราก็รู้จักกันมาได้แป๊บเดียวมากๆค่ะ ไม่ได้นานเลยแต่ว่าหนูก็ติดตามข่าวรู้ทุกอย่าง อยากจะบอกว่า <laughs> เก่งมากๆแล้ว <laughs> เก่งมากๆแล้ว แล้วก็ คือแบบภูมิใจในตัวบิ๊กมากที่แบบผ่านเรื่องแย่ๆมาได้ โคตรเข้าใจเลย แล้วก็วันนี้ดีใจมากที่แบบคนรักเธอมากขนาดนี้ แล้วก็เบสก็จะเป็นอีกหนึ่งแรง support ที่จะ support บิ๊กไปเรื่อยๆ อยากให้บิ๊กได้เจอคนที่ดีจริง ๆ เข้าใจที่บิ๊กเป็นทุกอย่าง แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่รักบิ๊กที่ดูอยู่ทางออนไลน์ ที่มาในงานวันนี้ทุกคนทั้งประเทศอยากให้ปกป้องคนที่ดีค่ะ คนที่ดีเขาต้องได้รับสิ่งดีๆ อยากให้ทุกคน support บิ๊กกันเยอะๆนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณเบสคำสิงห์ด้วยนะคะ เพื่อนรักเพื่อนสนิทของบอสในวงการ ค่ะขอบคุณคุณเบสคำสิงห์ด้วยเดี๋ยวเรียนเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ในลำดับต่อไป